5 คำถามที่คุณควรจะถามให้ชัดนะคะ ก่อนตัดสินใจซื้อคอนโดมีอะไรบ้าง ข้อแรกค่ะ ก็คือว่าในห้องนี้เนี่ยที่เราเห็นเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดมีอะไรให้บ้างอะไรไม่ให้บ้าง อย่างเช่นโต๊ะแบบนี้มีให้หรือไม่นะคะ มันจะเป็นชุดเฟอร์ตกแต่งหรือเป็นของจริงต้องถามให้ชัดนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งเครื่องใช้ไฟฟ้ามีให้หรือเปล่า เพราะว่าของจริงกับของที่ให้จริงอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะคะ แล้วก็ข้อที่2นะคะคำถามก็คือว่าคอนโดที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ได้รับ EIA ผ่านหรือยังนะคะ เพราะว่าถ้ายังไม่ได้ผ่านเนี่ยก็อาจจะมีความเสี่ยงเนาะว่าจะได้สร้างจริงเมื่อไหร่อะไรแบบนี้ต้องเช็คให้ดีนะคะ แล้วก็ข้อที่ 3 ค่ะ เห็นแบบนี้แล้วก็ต้องไปเช็คนิดนึงนะคะ ว่าคนที่สร้างคอนโดที่นี่เนี่ยเป็นใครนะคะ ใครเป็นผู้สร้างคอนโดที่นี่เป็นผู้รับเหมาเจ้าไหน หรือเป็นเจ้าของเนี่ยคือใครนะคะ แล้วก็ข้อที่ 4 เวลาซื้อนะคะ ก็อย่าลืมเช็คนะคะว่าถ้าเราบังเอิญว่าเราผ่อนดาวไปแล้วถ้าเกิดกู้ไม่ผ่านคอนโดเนี่ยจะคืนเงินหรือไม่ หรือว่ามีนโยบายในการจะ ต้องทำอย่างไรในการขอคืนเงินนะคะ ก็ต้องไปเช็คให้ขาดนะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายเลยนะคะ ก็อย่าลืมเช็คว่าคอนโดที่นี่เนี่ยจะสร้างเสร็จเมื่อไหร่ตามกำหนดการเดิมเนาะจะได้วางแผนในการย้ายเข้าย้ายออกหรือวางแผนด้านการเงินให้ชัดนั่นเองค่ะ และนี่คือ 5 ข้อคำถามที่หลายคนนะคะ มักจะลืมถามเซลล์ค่ะ และทำให้จะต้องผิดหวังทุกครั้งในการที่ตัดสินใจซื้อคอนโดนั่นเอง และนี่คือสาระดีๆด้านการลงทุนอสังหาถ้าชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆด้านการลงทุนนะคะ และในวันนี้นะคะ ขอขอบคุณห้องตัวอย่างสวยๆนะคะ จาก Maxi Prime คอนโดนั่นเองค่ะ